เจริญสุขเจริญพรศรัทธาญาติโยมคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้มาเที่ยว ลานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโย ถือว่าสวยงามเพิ่นกำลังสร้าง แม่ครูบาอาจารย์ กำลังสร้าง รูปเหมือนของ เอ่อพระ ปัญโย <coughs> มื้อนี้แปดค่ำ ก็มีญาติโยม เขามาทำบุญ เอ่อมาสวดมนต์ทำวัด ถือว่าเป็นปกติธรรมดา อันนี้เพิ่นกำลัง เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น ทางเทิงนี่ก็สิเป็นศาลาใหญ่ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดี ได้ดีมากๆเลยล่ะ เห็นพุทธศาสนิกชน มาทำวัดทำบ้าแล้วก็ถือว่าโอ้อนุโมทนา ผู้เป็นหางเป็นเม่มื้อนี้วันอาทิตย์ มีเวลาเพิ่นก็มาสวดมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ลานปฏิบัติธรรมก็บ่กว้างนะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีเป็นสถานที่ดี อันนี้เรามองด้านล่าง ด้านล่างก็เป็นสวนเกษตรของ พุทธศาสนิกชน เกษตรกร เอ่อ ปลูกผักปลูกเม อันนี้เป็นด้านบน มองไปข้างล่างก็คงสิเห็นเนาะถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ถือว่าเป็นจังบุญ นี่ภาพว่าเบิ่งเลาะเบิ่งด้านหลัง อ่า เป็นจังบุญคุณพ่อคุณแม่อนุโมทนาสาธุ อันนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติ สถาน ปฏิบัติธรรม พุทธพรหม ปัญโย สาขาน้ำปาด อันนี้ก็เป็นที่พัก ที่เป็นมาด้านล่างก็จะเป็นเกษตรกร ด้านที่นี้ก็เป็นป่าสัก ที่นี่ก็เป็น คล้ายๆหลวงพ่อโต รูปเหมือนที่เป็นปั้นขึ้น เออมันในทางบนถ้าเป็นสร้างก็คงสิสำเร็จ ก็คือสิสำเร็จหลาย เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังทำอยู่ เออกำลังเฮ็ดกำลังทำ ถือว่าดีครับคุณพ่อคุณแม่ ก็เลยไทยเบิง มีโอกาสเข้ามา เยี่ยมมายาม ได้หลายหม่องได้หลายสถานนะ ที่อาตมาไป สวยงามเป็นองค์ที่สวยงาม นี่ชื่อว่าลาน ลานปฏิบัติธรรมเนาะเอาไทยเบิ่งอนุโมทนาสาธุ